ทำอะไร
ดู TikTok ค่ะ
ทำไมถึงชอบดู TikTok
มันฮาดีค่ะ
แล้วนี่มารออะไรวันเนี้ย
วันนี้รอซ้อมขูลูนางอั้วค่ะ จะหลับแล้ว
พี่จะซ้อมกี่โมง
น่าจะตีหนึ่งเพราะตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้ว
หนูกินอะไรยัง
กินแล้วค่ะ
เช่น
เช่น ชีสเค้ก
ของใคร
ของคุณป้าค่ะ
พกอะไรมา มีของกินไหมในกระเป๋าอะลือนะ
ไม่มีค่ะ
อยากลือในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
ในกระเป๋าไม่มีอะไร
อยากลือนี่นะคะ กระเป๋านางเอกนะคะ โอ๊ย พกอะไรมาเนี่ย น่ารักจังเลย
อันนี้เครื่องสำอางค่ะ เป็นน้ำหอม แป้ง
แล้วไม่เห็นทาเลย หนูไม่เห็นต้องทาอะไรเลย มันสวยอยู่แล้วนี่ ลือได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
โอ๊ยไม่ลื้อหรอกขี้เกียจ ใครอยากดู อุ้ยหาวนอนลูก เปลี่ยน <laughs> ไม่ให้ดูหรอกว่ายูกิหาวนอน น่ารักเนาะ อยากโชว์อะไรไหมในกระเป๋าอะ
ไม่ค่ะ
น้องแอบอาย โอ้ย เดี๋ยวรอดูน้องซ้อมนะคะ
ค่ะ